สวัสดีค่ะ นับจากคืนนี้ไปจนกระทั่งถึงวันศุกร์นี้นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางนะคะ จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงขึ้นได้ค่ะ ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองรวมทั้งทะเล จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะโดยปัจจัยที่ทำให้มีอากาศร้อนไปจนกระทั่งถึงวันศุกร์นี้เป็นเพราะว่าจะมีความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนนะคะ ปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ แต่ว่าพอถึงช่วงวันสุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะคะ จะแผ่ปกคลุมลงมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทย ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้จะมีลักษณะอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ก็จึงส่งผลทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วกลับมาดูอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อค่ะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ โดยทั่วไป มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 30% ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากฝนก็จะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกและก็ทางตอนล่างของภาคนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 21-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะ และจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ และก็ยังมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 20% ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากฝนจะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตก และก็ทางตอนล่างของภาคค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้อยู่ที่ระหว่าง 23-40 องศาเซลเซียสเราไปต่อกันที่ภาคกลางช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดในบางพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 20% ของพื้นที่ค่ะ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยภาคกลางอยู่ที่ระหว่าง 26-40 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประมาณ 20% ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง 26-38 องศาเซลเซียสค่ะไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะคะ ช่วงนี้ภาคตะวันออกก็มีอากาศร้อนที่บริเวณตอนบนของภาค แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง 30% ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 25-37 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ปิดท้ายพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ 30 ไปจนถึง 40% ของพื้นที่นะคะ โดยจะมีฝนตั้งแต่จังหวัดระนองสุราษฎร์ธานีลงมาจนกระทั่งถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยภาคใต้อยู่ที่ระหว่าง 24-37 องศาเซลเซียส ด้านฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ว่าห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะคะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรเช่นกันค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ